จากนี้ไป เรามาช่วยกันสืบทอดร้านของย่ากันนะ
อืม
มดตอมโรงพยาบาลหมดแล้ว เบาได้เบา
เห็นแบบนี้แล้วย่าก็สบายใจ
ย่าหายโกรธผมแล้วเหรอครับ
ย่าก็คิดเหมือนมะนาว ตอนที่เห็นทุกคนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ย่าก็ได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปแล้วสำหรับย่า ขอแค่ทุกคนปลอดภัยก็พอ
แล้วไม่ยึดติดร้านแล้วเหรอแม่
ตอนที่ร้านไฟไหม้ แม่ก็ได้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรที่เราบังคับได้ เพราะฉะนั้น แม่ก็ไม่ควรที่จะมาบังคับให้ลูกหลานทำตามความคิดของแม่ กรและมะนาวควรจะมีทางเลือกมีชีวิตเป็นของตัวเอง ถ้าไม่อยากทำร้านส้มตำต่อจะไปทำอย่างอื่นก็ได้นะลูก
ไม่หรอกครับย่าที่พวกเราอยากทำร้านต่อเนี่ย ก็เพราะว่าพวกเรารักร้าน รักการตำส้มตำ รักการทำอาหาร รักที่จะอยู่ที่นี่เพราะทุ่งบักฮุงคือบ้านของเราครับย่า
ใช่จ้ะย่า พวกเรารักร้านจริงๆนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ ย่ามีบุญ ลูกหลานกตัญญู ทำเพื่อย่ามากมายขนาดนี้
เพราะย่าทำเพื่อพวกเรามาตลอด ย่ารักเรามากมายเหลือเกิน
ย่าภูมิใจในตัวมะนาวกับกรมากนะลูก
ผมก็ภูมิใจในตัวย่าเหมือนกันครับ ผมโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นหลานของย่า
อย่าประมาทนะลูก ต้องมีสติติดตัวไว้ตลอด สติมา ปัญญาเกิด เราไม่มีทางรู้เลยว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น บางที ชาติหน้า อาจมาก่อนวันพรุ่งนี้ก็ได้
ครับย่า
จ้ะย่า
พร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะท่าน ย่าไปนะลูก
ลุงก็ไปด้วย
ครับ
จ้ะย่า
วางได้ก็เบา
ค่ะท่าน
มะนาว ย่าหมดห่วงแล้วไปสบายแล้ว ไม่เป็นไรแล้วนะ เธอยังมีฉัน เรายังมีกันและกัน
ความสุขที่อ้ายมีมาจากเจ้าคนดี มีแค่เฮาส่ำนี้ก็พอใจ ความสุขที่เจ้ามีบอกอ้ายมาแน่ไป ว่าจั่งใด